สวัสดีค่ะ เกตจากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เป็นเรื่องของรุ่นน้องเราคนหนึ่งค่ะ ขอให้นามสมมติเธอว่าบีนะคะ ตอนนั้นบีอายุประมาณ 18 ปี บีได้มีแฟนอยู่คนหนึ่ง แล้วเธอก็ได้อาศัยอยู่กับแฟนคนนั้นแถวแถวนนทบุรีค่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ร้านเกมกำลังฮิตมาก ทำให้ทุกๆเย็นแฟนของเธอจะต้องไปนั่งร้านเกมเป็นประจำทุกวัน และทางไปร้านเกมนั้นจะมีอยู่2ทางก็คือ ทางถนนใหญ่แล้วก็ทางหลังบ้านเลาะไปตามคันนา ซึ่งปกติแล้วบีกับแฟนจะเดินไปตามถนนใหญ่ แต่วันนั้นด้วยความที่ไม่รู้อะไรดลใจ ทำให้บีกับแฟนแล้วก็เพื่อนๆจำนวนหนึ่งเดินกลับบ้านทางคันนาหลังหมู่บ้าน ช่วงนั้นเป็นเวลาประมาณ 6:30 น.ฟ้ากำลังโพเพ พอเดินมาได้สักพัก แฟนของบีก็ขอไปนั่งพักในกระท่อมหลังบ้าน ซึ่งแต่ก่อนเคยเป็นกระท่อมของตายายที่เขาชอบมาขายกล้วยหรือผลไม้ตามฤดูกาล แต่บีไม่เห็นตายายขายมาสักพักหนึ่งแล้ว ระหว่างที่แฟนบีกำลังนั่งพัก เขาก็ได้หยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบ พร้อมกับเพื่อนๆผู้ชายที่เดินวนเวียนสูบกันอยู่แล้วแถวนั้น บีได้มองเข้าไปในกระท่อมที่แฟนหนุ่มกำลังนั่งสูบบุหรี่อยู่ บีได้เห็นชายคนหนึ่งนั่งหันหลังให้กับแฟนบี พร้อมกับหันมามองแฟนบีแบบจ้องตาไม่กระพริบ แต่เหมือนกับว่าแฟนของบีจะไม่รู้สึกว่ามีชายแก่นั่งอยู่ตรงนั้น แล้วยังคงนั่งสูบบุหรี่ต่อไป จนบีคิดว่าคุณตาจะต้องโกรธแน่ๆ บีเลยตะโกนบอกแฟนว่า ไปเราไปกันได้แล้วมาสูบอะไรตรงนี้ตานั่งอยู่ข้างหลังเดี๋ยวตาเขาก็จะเหม็นเอานะ แฟนของบีก็งงว่าบีพูดถึงอะไรเขาก็ได้หันหลังไปมองตรงที่บีบอกว่ามีคนนั่งอยู่ ตอนนั้นหน้าของแฟนบีแทบจะติดหน้าของคุณตาอยู่แล้วแต่แฟนบีบอกกับบีว่าไม่เห็นมีใครเลยเธอเห็นอะไรหรอเธอเห็นใครหรอ ตอนนั้นบีกลัวมากๆเลยเดินไปหาเพื่อนๆแก๊งผู้ชายที่ยืนอยู่แถวๆนั้น แล้วก็ไปถามว่า มีใครเห็นคุณตานั่งอยู่หลังแฟนบีบ้างไหมทุกคนต่างชะโงกมาดูแต่ก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เห็นมีใครเลย แฟนแกนั่งอยู่ตรงนั้นคนเดียวนะ พอบีได้ยินอย่างนั้นบีก็ถึงกับหน้าถอดสีแล้วก็รีบเรียกแฟนตัวเองให้ลุกแล้วก็เดินกลับบ้าน แฟนบีที่ยังนั่งงงๆอยู่ไม่รู้ว่าบีเป็นอะไร แต่ก็เห็นบีหน้าไม่ดีแล้วก็เลยลุกรีบดับบุหรี่แล้วก็เดินตามบีไป ส่วนแก๊งเพื่อนผู้ชายวิ่งหนีไปตั้งแต่ที่บีถามแล้ว ทุกคนรีบเดินจ้ำอ้าวแล้วมารวมตัวกันที่บ้านของแฟนบี เพื่อนผู้ชายถามกับบีว่าเห็นจริงๆใช่ไหม เห็นเป็นแบบไหน บีตอบไปว่าเห็นเป็นคุณตาผมสีดอกเลาตัด skinhead ไม่ใส่เสื้อใส่เป็นกางเกงขาก๊วยนั่งมองหน้าแฟนบีแบบตาไม่กระพริบเลยตอนแรกก็คิดว่าเป็นคนเพราะว่าบีเห็นเป็นตัวเป็นตนเลยไม่ได้เห็นเป็นเงา บียังคิดอยู่เลยว่าเขาคงจะเหม็นบุหรี่เลยจ้องหน้าแฟนบีขนาดนั้นแต่ทุกคนก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไม่มีใครนั่งอยู่ตรงนั้นจริงๆมีเพียงแค่พวกเรา สักพักก็มีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาเพื่อนผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะเชื่อเรื่องผีและก็เป็นคนที่มีคาถาอาคมอยู่บ้าง พอเขามาได้ยินเรื่องที่บีเล่าเขาก็เลยพูดขึ้นว่า ตาแกอาจจะอยากสูบบุหรี่ก็ได้นะเพราะเขามองแต่แฟนบีตลอดเลยไม่แน่เขาอาจจะแค่อยากสูบไง พอเพื่อนพูดจบ ทุกคนก็ได้แต่มองหน้ากันแล้วแฟนของบีก็พูดขึ้นว่า ถ้าเขาอยากสูบเราก็ควรจะเอาบุหรี่ไปให้เขาสูบนะ หนึ่งในเพื่อนผู้ชาย ที่เป็นคนกลัวผีมากๆก็ได้พูดขึ้นว่ามันจะดีเหรอวะตอนนี้มันก็ 3 ทุ่มแล้วนะ กูยังไม่อยากเจอผีตอนนี้ แต่แฟนบีก็ยังยืนยันว่า ต้องไปคืนนี้แหละให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลยว่าเขาเป็นใครกันแน่ หลังจากนั้น บีและแฟนบีรวมทั้งเพื่อนๆก็ได้ไปที่กระท่อมหลังเดิมแฟนของบีก็เป็นคนที่ไปจุดบุหรี่ แล้วก็ไปปักตรงที่หน้ากระท่อม ส่วนคนอื่นก็ยืนกันเป็นกระจุกอยู่หน้ากระท่อม หลังจากนั้นพอแฟนบีจุดบุหรี่เสร็จเพื่อนผู้ชายที่มีอาคมก็ได้ท่องคาถาอะไรขึ้นมาสักอย่าง พอท่องจบทุกคนก็ได้ยินเสียงผิวปากพร้อมกัน3 ครั้ง คราวนี้ได้ยินกันหมด พวกผู้ชาย ที่ว่าก็ได้รีบเดินกึ่งวิ่งกันกลับบ้านแล้วก็แยกบ้านใครบ้านมัน พอเช้า แฟนบีก็มาพูดให้ฟังว่าเมื่อคืนบีนอนละเมอนะ นอนละเมอมาค่อมตัวเราแล้วก็บอกว่าขอบคุณ แล้วก็ลงไปนอนต่อ บีแบบงงมากว่าแฟนพูดเรื่องอะไรเพราะว่าบีจำอะไรไม่ได้เลยคือรู้สึกตัวอีกทีก็ตอนเช้าแล้ว เรื่องนี้ก็ผ่านไปประมาณ3 เดือนจนมาถึงเดือนพฤศจิกายนเป็นวันลอยกระทง บีกับแฟนก็ได้ไปเดินแถวกระท่อมนั้นอีกครั้ง เพื่อที่จะไปขอตัดต้นกล้วยมาทำกระทงในคืนนี้ แล้วบีก็บังเอิญไปเจอกับผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งที่กำลังนั่งสับต้นกล้วยอยู่หลังกระท่อม บีนึกยังไงไม่รู้เลยเดินเข้าไปถามว่าพี่ขาพี่เคยเจอคนแก่ตัด skinhead ไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงขาก๊วยบ้างไหมคะผู้หญิงคนนั้นพอได้ยินบีถามก็ได้หยุดการสับต้นกล้วยแล้วก็เงยหน้าหันมาตอบบีว่าทำไมเหรอน้อง น้องไปเจอเขาที่ไหนบีเลยตอบไปว่า วันนั้นหนูเห็นเขานั่งอยู่ในกระท่อมนี้อะค่ะผู้หญิงคนนั้นก็ได้แต่อมยิ้มแล้วก็ตอบบีอย่างอารมณ์ดีอ๋อน่าจะเป็นพ่อพี่นะแกมาไถนาแล้ววันนั้นแกก็นอนเป็นลมแดดตายอยู่ในกระท่อมนี่แหละแกตายมาตั้งแต่ต้นปีแล้วพอบีได้ยินอย่างนั้น คำถามที่เคยอยู่ในหัวว่าชายคนแก่คนนั้นเป็นใคร ก็ได้กระจ่างขึ้นในทันทีหลังจากรู้ความจริง บีและคนที่เชื่อเรื่องเหตุการณ์ในวันนั้นก็ไม่เคยเดินผ่านที่กระท่อมนั้นอีกเลย ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ